หยง ทางนี้ นั่งก่อนเลย
พี่ฟูครับนี่หยกนะฮะแฟนใหม่ของผม หยกนี่พี่ฟูนะ
ยินดีที่รู้จักนะครับ วันนี้เธอสองคนอยากกินอะไรสั่งเลยนะ
มัวนั่งเฉยอยู่ทำไม รีบไปเอาน้ำมาให้ฉันกินสิ คอแห้งจะตายแล้วเนี่ย
อ๋อได้ได้ น้ำมาแล้วครับ
ฉันชอบดื่มน้ำอะไร คุณไม่รู้เหรอ
อ๋อรู้ครับ แต่ว่าน้ำที่คุณชอบดื่มอ่ะ ร้านนี้มันไม่มีอ่ะ
งานพวกคุณก็ดื่มกันเลย ฉันไม่ดื่มละ น้อง สั่งอาหารหน่อยค่ะ
ค่ะ
เป็ดปักกิ่งหนึ่ง ค่ะ หมูหันหนึ่ง มองโกเลียพอตหนึ่ง แล้วก็ปลานึ่งมะนาวหนึ่ง อ๋อ ปลาร้านเนี่ยสดไหม
สดค่ะลูกค้า
พอได้แล้ว
คุณให้ฉันสั่งเองไม่ใช่เหรอ ถ้ากลัวเลี้ยงฉันไม่ไหว แล้วคุณจะพาฉันมาร้านอาหารหรูแบบนี้ทำไมล่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่คุณสั่งเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวกินไม่หมดนะ
ไม่เป็นไรหรอกหยง ก็พี่บอกแล้วว่าวันเนี้ยพี่เลี้ยงเอง สั่งตามสบายเลยนะ
อันนี้หนึ่งค่ะ ก็นี้ค่ะ ก็อันนี้ค่ะ
ทั้งหมดอาหารสิบสองรายการนะคะ อาหารครบแล้วนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ลูกค้าทานให้อร่อยนะคะ
กินอิ่มกันแล้วใช่ไหม
ครับพี่
น้องครับ เดี๋ยวเอาอาหารที่เหลือห่อกลับบ้านให้หน่อยครับ
ห่อกลับบ้าน มาทานอาหารร้านหรูขนาดนี้ยังกล้าห่อกลับบ้านอีกเหรอ
นี่น้อง น้องพูดจาแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ อาหารพวกนี้ เงินผมเป็นคนจ่าย ทำไมผมจะห่อกลับบ้านไม่ได้ คุณลองไปถามคนอื่นดูนะ ว่าห่อกลับบ้าน หรือว่ากินที่กินขว้างมันน่าอายกว่ากัน
ถ้าอยากประหยัดจะมาร้านอาหารหรูๆแบบนี้ทำไม กินแค่นี้ยังจะห่อกลับบ้าน
นี่ผมขอถามคุณหน่อยนะ พ่อแม่คุณไม่เคยสั่งสอนคุณหรือว่า อยากกินทิ้งกินขว้าง แล้วตอนที่อยู่โรงเรียน โรงเรียนเขาไม่สอนเหรอ
เออพี่ฟูครับ เขาแค่เรื่องมากหน่อยเวลากินข้าวครับ อย่างอื่นเขาดีหมดครับ
หยง วันนี้กับข้าวเขายังกินทิ้งกินขว้างได้ พรุ่งนี้ความรักของเอง เขาก็อาจจะทิ้งขว้างได้เหมือนกัน
นี่พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
เฮอนาอย่าอารมณ์เสียเลยนะใจเย็นก่อน
หยง เองดูเอาเองนะ สำเนียงสอภาษา กริยาสอสกุล โอเค ข้าวพี่ก็เลี้ยงละ กับข้าวที่เหลือ พี่ก็ห่อกลับบ้านละ ส่วนที่เหลือ ผู้หญิงคนนี้ เองจะเอาไง เองก็คิดเอาเองแล้วกัน